อ่ะมาครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันจันทร์ที่ 29 กันยายนนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมวันนี้มวยไทยพันธมิตรมวยวันจันทร์ที่ตะวันนานะครับออกสตาร์ทเวลา 18 นาฬิกานะครับเปิดหัวมาความมันคู่แรกมา เปิดหัว คู่แรกมาเขาล้านกับทางด้านของเพชร สองฝั่ง เขาล้านเพิ่งจะมาไฟนี้ไฟที่3นะไฟแรกมาที่อ้อมน้อยชนะอังกอร์ไฟล่าสุดแพ้ธนูเพชรเจอกระดูกไปหน่อยนะครับล่าสุดแพ้ธนูเพชรต่อเยี่ยมส่วนที่เนี่ยตะวันนานะครับ25 สิงหาคมที่ผ่านมา เขาล้านก็อยู่ที่เดียวกับไอ อะไรนะสิงหราช ที่พลาดโดนเตะก้านคอโดนนับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอยู่ที่เดียวกันหัวหน้าคณะคนเดียวกันผู้สนับสนุนก็คนเดียวกันนะครับเป็นมวยของสอนศึกเทคโนโลยี หรือว่าพิสารนั่นแหละนะอยู่ที่ภูเก็ตนะ ทางด้านเขาล้าน เล็กอะแต่ผมเรียกเขาล้านก็แล้วกันนะครับ ไฟนี้ไฟที่3นะชกมาไม่เยอะเด็กคนนี้ต่อยมาไม่เยอะต่อยมาไม่เยอะเท่าไหร่กระดูกมวยยังน้อย นะกระดูกมวยยังน้อยแต่ว่ามันเก่งเร็วพัฒนาตัวเองได้เร็วมาก แล้วก็ที่สำคัญหัวใจมันสู้ ทางด้านเขาล้านหัวใจมันสู้นะครับหัวใจมันสู้นะครับก็ ลุ้นกันแหละวันนี้นะครับมากรุงเทพไฟที่3แล้วนะมากรุงเทพไฟที่3แล้วทางด้านเขาล้านอย่างที่ผมบอกไปจุดเด่นคือหัวใจมันสู้นะครับเด็กคนนี้หัวใจมันสู้เป็นมวยซ้าย เป็นมวยจังหวะแต่ว่ามีหมัดนะครับเป็นมวยจังหวะแต่ว่ามีหมัดชื่อเสียงบารมียังไม่ใหญ่นะครับคู่แรกของวันนี้ไปเขาล้านก่อนเลยนะครับแล้วก็ตามมาด้วยธนูเพชรกับลุงเพชร ธนูเพชรกับลุงเพชรนะเพชรตัดเพชรเพชรหน้ากับเพชรหลัง ธนูเพชรต่อย้ำสวนแน่นอน ชื่อเสียงบารมีเข้าค่ายมันได้ต่อย้ำสวนตอนนี้กำลังขาขึ้นกำลังแรงนะ ทางด้านธนูเพชรดาวรุ่งอนาคตดีนะครับรูปร่างดี นะช่วงชกดีมวยขวาเตะเข่าในเหนียวแข็งแรงแข็งแกร่ง ชนะเพชรพระรามหรือว่าสีเกมเพื่อนประตูผีมาชนะรัตภูมิสอตระกูลเพชรที่ตะวันนั้น แล้วก็ล่าสุดชนะเขาล้านนะครับทางด้านของธนูเพชรเนี่ย วันนี้ถ้านอกไม่แพ้ในนี้กินแน่นอนถ้านอกไม่แพ้ในกินแน่นอนนะครับต่อยใครรุ่งเพชรพอเพชรโพทองหรือว่าสอบุญเยี่ยม นี่หายไปเพิ่งจะกลับมาเขาเกมกระดูกดีเลยแต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมามันต่อยอยู่ต่างจังหวัดแล้วมวยที่ต่อยต่างจังหวัด อย่างที่ผมบอกไปแล้ววันนี้มาไฟแรก มวยต่อยต่างจังหวัดมันไม่ต้องทำน้ำหนักไงนวดน้ำมันพันมือแล้วต่อยเลยนะครับแต่ถามว่าเบอร์มวยดีไหมลุงเพชรเบอร์มวยดีเบอร์มวยดีจังหวะฝีมือนะครับเบอร์มวยดีจังหวะฝีมือแต่ว่าเวทน้ำหนักที่ต่อยวันนี้เป็นรอง เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดต่างๆให้หมดในช่วงของไลฟ์สดนะครับสำหรับคู่นี้ลุงเพชรเนี่ย พอเพชรโพทองเนี่ย หรือว่าสอบุญเยี่ยมเดิมเนี่ยตัวเนี้ยภูทรเนี่ยต่อยระดับคู่เอกนะระดับคู่เอกแต่ว่าเวทที่ต่อยน้ำหนักวันนี้เป็นรองเดี๋ยวผมจะบอกให้ในช่วงของไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวติดตามกันแล้วกันนะครับแล้วก็คู่รองวันนี้ต้องบอกว่าได้เสียเลยคู่รองรักภูหลวงกับสิงห์สุราชซื้อขายเอา ซื้อขายเลย นี่ยอดฝีมือก็ต่อยกันนะครับยอดฝีมือทั้งคู่นะครับยอดฝีมือทั้งคู่นะ สุดยอดจังหวะฝีมือซ้ายเจอซ้ายด้วยนะครับมาตรฐานข้อค่ายได้กันเลยนะครับสีเสื้อหน้าเสื้อน้ำเลี้ยงพอกันเลย นะยอดฝีมือนะครับชิงจังหวะ นะคู่นี้ชิงจังหวะนะครับชิงจังหวะ ทางด้านของรักภูหลวงที่ผ่านมาต่อ105วันนี้ขึ้นมาต่อ106ในขณะที่ทางด้านของสิงห์สุราชต่อ106 107วันนี้บีบลงมาหน่อยนึง106คือน้ำหนักต่ำสุดของสิงห์สุราชแล้ว นะต่างสายต่างศึกยอดฝีมือนะครับเจอกันคู่นี้ชิงจังหวะซื้อขายเอานะครับชิงจังหวะซื้อขายเอานะส่วนตัวผมอยากให้เข้าสิงห์สุราชไปก่อนเพราะสิงห์สุราชเนี่ยต้นมันจัด ต้นมันไปก่อนแน่นะครับต้นมันไปก่อนแน่ต้นมันจัดนะซื้อขายเอานะคู่นี้นะไม่ต้องรักใครหมดใจ ซื้อขายเอารักพี่เสียดายน้องอะรักพี่เสียดายน้องใครเป็นต่อลงมาใครเป็นต่อลงมานะครับผมว่าพลิกหน้าน่าจะพลิกหลายตลบสิงห์สุราชเนี่ยต้นไม่เคยเป็นรองใคร3ยกเนี่ยไม่เคยเป็นรองใครนะครับเดี๋ยววัดกันอันสี่นะครับวัดกันอันสี่แล้วก็คู่เอกแสนเชิงกับเพชรธันวา แสนเชิง มาอยู่ที่นกยีนลาดกระบังนกยีนลาดกระบังค่ายไม่ใหญ่แต่ตอนนี้ผลงานของเขาที่ผ่านมาเนี่ย7-8ไฟเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะอยู่ที่กับสิงห์โดมทองนั่นแหละนะนิวแสนเชิงมาอยู่ที่นกยีนลาดกระบัง2ไฟเนี่ยชนะมา2ไฟแล้วนะชนะภูมิยักษ์ชนะยอดดอยพลิกล็อกล่าสุดได้ฉีดไปบานเบิกเลยนะครับพลิกราคาแพงใครก็ต้องคิดว่าทางด้านแสนเชิงต้องโดนน็อกที่ไหนได้ มันพลิกชนะเลยวันนั้นที่เวทีมวยสาวมุมน้อยทุกคนน่าจะจำได้นะมันได้ฉีดไป200,000นะครับได้ฉีดไป200,000นะทำให้เด็กมีกำลังใจ อยู่นกยีนลาดกระบังตอนนี้ขวัญแล้วก็กำลังใจค่อนข้างดีนกยีนลาดกระบังค่ายไม่ใหญ่แต่ว่า7-8ไฟที่ผ่านมาก็ยังไม่แพ้ใครทุกเวทีทุกสนามทุกคนด้วย ในค่ายนะอยู่ในความดูแลของไอ้ชิงดมทองนะครับตอนนี้น้องๆขยันขยันนะเพราะมันต่อยแล้วมันได้ตังค์นะครับมันต่อยแล้วมันได้ตังค์นะครับแต่กับเพชรธันวาแสนเชิงนอกได้ลุ้นที่วงในเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยในเหนียวดุบเลย นอกได้ในดีมีทุกอย่างมีทุกลูกแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับเพชรธันวาลุ้นปลายๆต้นๆไม่ได้กินง่ายๆเพชรธันวาลุ้นปลายๆนะครับต้นๆไม่ได้กินง่ายๆนะครับผมไปเพชรธันวาแต่ว่าลุ้นท้ายๆนะให้ผ่าน3ยกไปก่อนนะ ถ้าเพชรธันวาแพ้นอกยังได้ลุ้นในนะครับแพ้นอกยังได้ลุ้นในนะครับ นะแล้วก็2คู่ท้ายก็ได้เสียคู่8กับคู่9วันนี้มีมวยดีอยู่4คู่นะครับ คู่2คู่3กับคู่4แล้วก็คู่8คู่9ยอดเพชรกับอัตพลเล็กก็ซื้อขายนะครับ